พูดเลยว่า ดูสิ ถนนข้างหลังเป็นซอยนะเป็นซอยเล็กๆ มืดเชียวแหละ แต่ก็คือมีร้าน แบบว่าเป็นผับเป็นอะไรให้นั่งด้านนอกได้แล้วเขามีอินฟราเรดที่เป็นให้ความร้อนนะจ๊ะมันก็ ให้ความอุ่นอ่ะก็เลยนั่งข้างนอกได้เนาะจริงๆแล้วอ่ะอากาศตอนเนี้ยค่อนข้างจะ ออกเย็นๆแต่ไม่ถึงกับว่าหนาวนะ
Det är jätteskönt ifrån.
แล้วก็จะว่าอะไรแล้วว่า ยิ่งดึกยิ่งดึกยิ่งดึกคนเนี่ยยิ่งมากเพราะที่น้าเดินผ่านมาตรงถนนโน้น คนเยอะเลยทีเดียว ถนนนี้ก็ยังมีคนเดินอยู่นะ ก็คือ ตื่นตัวมากขึ้นไม่เงียบเหงาหรืออะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ที่ผ่านไปอ่ะ หลายคนอยู่
Gåsgränd.
อ๋อ Vad det för något? พากันเดินเล่นๆย่อยอาหารจ้ะ ข้างหน้าน้านู่นนะ ตรงนู้นอ่ะสีเหลืองป้ายเหลืองๆตรงนั้นเป็น Grand Hotel โรงแรม Grand Hotel อะจ้ะแล้วทีเนี้ย โรงแรมเนี่ย ค่อนข้างที่จะ อย่าเรียกว่าค่อนข้างจะแพงเลยแพงแล้วกัน สักครั้งหนึ่งอะเนาะนะอยากจะว่ามีโอกาสมาพักมั่งจะได้มาทำคลิปให้ดู คือเขาเป็นโรงแรมที่ มีวิวอยู่ข้างๆน้ำน่ะก็วิวสวยเลยทีเดียวแล้วตรงฝั่งเนี่ยเป็น ตรงฝั่งนี้เนาะเป็นกำลัสตอนไง ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ก็ไปแล้วไม่รอเลย นี่จะวิวนี้เลยมันเป็นแม่น้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ตรงนั้นเป็นโรงแรมไง ก็คือวิวค่อนข้างดี วิวดีเลยแหละ แล้วก็ ยังเรียกว่า ในเมืองอะเนาะเพราะว่าเดินไปตรงสถานีรถไฟใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะไกล ข้างหลังต้นไม้ตรงเนี้ยจ้ะตรงนั้นเขาจะมีคาเฟ่โอเปร่านะ ราคาแพงอยู่เหมือนกันนะน่ะไม่เคยมาแล้วก็วัยรุ่นน่ะเขาชอบมากันเนาะวัยรุ่นที่แบบว่า มีสตางค์หน่อยหรือว่าคนมีสตางค์หน่อยเข้าไปกันนะคน ไม่ค่อยเที่ยวสักเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้ไปตรงนั้นเคยไปอ่ะครั้งเดียว ตอนที่บริษัทของเดนิสเขา มี เขาเรียกว่าอะไร เขามีอะไรอ่ะเขาเรียกว่ามีอะไรฮึ มีงานเลี้ยงอะไรต่ออะไรเนี่ยคือบริษัทของเดนิสเขาสปอนเซอร์ให้Formula One บริษัทโอกิเนาะนานมาละ แต่นี่ตกไปเดินอยู่ข้างนอก นานมาแล้วที่น้าไปก็คือแบบว่าไม่ได้ว่ามาตั้งใจแบบไม่ได้แบบมาท่องเที่ยวมาดื่มมากินมาเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แค่ว่ามางานเลี้ยงก็เข้าไป เดินเดินดูมันก็เลยไม่ค่อยแบบว่าบรรยากาศเหมือนที่เขามาท่องมาแบบ เที่ยวกลางคืนอ่ะ คือตรงนี้แต่ tower ตรงเนี้ยคือมาสต็อกโฮล์มนี้ต้องมาถ่ายรูปนะจ๊ะเพราะส่วนใหญ่เห็น
Kommer spårvagnen.
รถไฟผ่านไป เพราะส่วนใหญ่แล้วน่ะ เห็นนักท่องเที่ยวหรือใครๆก็แล้วแต่เวลาเข้ามาเที่ยวสต็อกโฮล์มเขามาถ่ายรูปกับ tower ตรงเนี้ยนะก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร Vad heter den tornen?
Det är förmodligen Sergels torg är det, men jag har ingen aning vad det heter.
แถวเนี้ยเขาเรียกว่า Sergels torg เนาะ
Ska jag skicka till mig ska jag skicka till gruppen.
แวะมานั่งดื่มกันหน่อยจ้ะของน้ากินเป็น white beer เนาะ แก้วใหญ่มาก
Var försiktig, älskling.
เดนนิสบอกว่าระวังหน่อยเธอ อย่างว่าแหละถ่ายเองอะเนาะมันก็เลย รินค่อนข้างจะเป็นฟองเยอะ หน่อย
Du har redan förstört.
<laughs> เลยบอก เธอทำมันพังไปแล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไร ดื่มเองทำพังเองก็ไม่เป็นไร <laughs> กลัวดอก
Jag väntar.
โอเค
Om inte så går upp lite.
โอเค เดี๋ยวน้ารอฟองของน้า ให้มันหายไปมากกว่านี้ก่อนเนาะ พอดีว่าวันนี้เมื่อกลางวันนะดูคลิปของมาร์ควีนมากไปหน่อยตอนที่เขาไปเที่ยว มิวเชนที่เยอรมนีแล้วทีเนี้ยเขาดื่มเบียร์หลายแก้วมากเลยว่าเฮ้ยเธอฉันรู้สึกว่าเหมือนฉันอยากจะไป ดื่มเบียร์อะไรเงี้ยก็เลยว่าชวนกันเข้ามาในเมืองเนาะก็ไหนๆก็นะอยากไปกินข้าวที่ร้านเชอกุลอยู่แล้วก็เลยว่าเดี๋ยวเราไปกินอาหารที่ตรงนั้น แล้วก็ขากลับบ้านเราค่อยไปนั่งดื่มสักดื่มสองดื่มก่อนที่จะกลับบ้านไง อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันจริงๆแล้วนะไม่ค่อยจะสายเบียร์สักเท่าไหร่นะแต่ว่า white beer นะ
Ser redan gått härifrån.
กินได้อยู่ อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง ดื่มได้แล้วจ้ะเบียร์ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ ตั้งนานแล้วอร่อย ที่ไม่ได้ดื่มอ่ะตั้งนานแล้ว อีกสักอึก กดแต่ซอ แก้วสองจ้ะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยมันเป็น October เนาะมันจะมี Oktoberfest แล้วเขามีเบียร์เนี่ย Vad heter den där นะ
Opera House.
Hofbräuhaus นะก็อ่านชื่อHB แล้วกัน Varsågod Skål
En liter. Kommer kissa på mig.
ลิตรหนึ่งแก้วใหญ่ยักษ์มากหนักมาก
<laughs> Jag kommer inte.
<laughs>
Mm.
Gott. Jag fick smaka lite så därför jag tar en liten.
Det är gott.
แล้วก็เขาให้น้าดื่มลองชิมดูนะ น้าเลยบอกของน้าเอาแก้วเล็กๆพอ แต่
Har du betalat?
33 tror jag. Nej, jag har inte betalat ยังไม่จ่ายเงิน เลย
Det är 33 tror jag.
อืม แก้วแรกอะยังไม่หมดเลย เอามาใหม่
Äpplet alltså.
สั่ง olive มาจ้ะอืม ไม่ต้องไปถึงเยอรมนีก็ได้ดื่มแก้วใหญ่เหมือนกัน ไม่ต้องไปถึงมิวเชน
Måste ta så här, för annars är det för tungt.
เดี๋ยว